มาถึงร้านบ่าวถินกกอกแล้วเด้อ เนี่ย มารูดของค่ะ ยังไม่ได้เอาขนมไปกินเล่นนะ เมื่อย มื้อนี้เหนื่อยว่ะ
โอ้ย ขี่รถไม่ได้หลายคน ขี่เติมมาเต็มถัง
โอ้ย เต็มถังไปจ้าง นอกจากคนก็เยอะ
แต่ว่ารถคันเหลืองเนี่ยบ่ค่อยได้เอาลงไป เพราะมันเป็นสายพานนะ มันขึ้นเขา
โอ้ มันขึ้นเขาบ่ค่อยได้บ่
ย่านมัน ไอ้สายพานมันเสียไว้
ได้อยู่ เพราะมันก็จะอืด รถใช้สายพานมันไม่ได้เปลี่ยนอีกเนาะ
ก็เลยตาถินก็เลยใส่ตัวนี้ หนูก็ใส่คันตัวนั้น ตัวนั้นก็ฟังเสียงสเตอร์หรือโซ่ก็ไม่รู้หรอก
ตวัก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 อยู่ติ
โลย่างกันได้ มันเห็นมันสเตอร์ มันเห็นมันสเตอร์เบิด มันก็มีเสียงลากสเตอร์เบิด มันนับเงียวแหละ มันลูด ถ้าคนก็ขี่จะรถอยู่นะ เติมคนก็ประหยัด ง่ายๆ นะ เดี๋ยวก็มันอยู่น้อยแล้วครับ เห็นแล้ว
มันแดดยังเหรอ นางแมว ค่อยเอาไว้ไปกินค่อยดอก ค่อยไปเข้าห้องค่อยขนมปัง ค่อยเมื่อย บางทีค่อยกินข้าว มันตื่นสายเลย มันเมื่อย มื้อนี้เมื่อย เช้านี้ออกหน่อยเดียวนึงเลย
ก็เลยว่านี่
มื้อเช้านี้เลือดมันเยอะออกไม่ได้
ยาแก้เสี้ยวมากิน
จะไปเข้าไปอนามัยอยู่
ยามันนี่มันจะตายเนี่ย
เอาเท่านั้นละของ มันบ่พอเงิน เป็นหนี้อีแป้งอยู่ 780
มันเบิดแล้วบ่ ยาล้างน้ำ
เบิดแล้ว
เช้านี่ก็ล้างขี้มันเป็นภาษาก้อนขี้ก้อนมันก็
ปลาแล้วมันไหลแล้วบ่
ทำคลิป
ทำคลิปอีกแล้ว
ทำคลิป
เอาแต่คลิปไลฟ์แล้ว
ทำคลิปบ้านเจ้า ตาทานะเขาเปิดช่องให้ก็ฮอดบ่ได้ลำไรนำช่อง เพิ่งนี่ละ
อ๋อ ค่อยละว่า
เจ้าละไปพุ้นบ่
ฮะ
เจ้าได้ไปนาบ่
เออ ฮะ ว่าละตักขี้วัวควายก่อน เอาเบิ่งก่อน
ตักขี้เลอขี้งัวขี้ควายเจ้า
นี่แล้วของบ่าวเลยนะ
ตักไปใช้
โลบ่
เออ นี่หลังเพิ่น
ของโล
ตักแล้วก็ไปพุ้นบ่
เออ ตักแล้วไปพุ้นเหรอ
อ๋อ เอาไปใส่หยัง ปลูกยางโลด เอาถิน
ฮะ เขาก็ว่าจะปลูกต้นมงต้นไม้ไว้ให้ลูกให้หลานกินไป ต้นยางไม่ใช่ของ
ปลูกโลด ปลูกกับผสมผสานเนี่ย ปลูก
เออ
เนื้อมันได้อย่างเดียว
ได้เงินแล้วปีหน้าแล้ว เมียแรงๆ แล้วว่าเราต้องขุดคอก
มันได้กินนะ
ปลูกทุเรียนไป
ไม่ไหว
ฮะ
ปลูกทุเรียน
เออ ทุเรียนก็ซื้อมาอยู่
ปลูกคาโลโด อย่างเม็ดคาโลโด
ตาย
ยังไม่ได้ มันได้สักสี่ห้าต้น
มะนาวก็
แต่ต้องไปเฝ้า เฝ้าได้
ฮะ
ถ้าปลูกทุเรียนแล้วเฮ็ดมานอนอยู่บ้านคนบุญบ่ได้ได้
ยาแล้วไอ้ปลา เคยปลาแล้วไปนอนเอ็ดคลิปอยู่พุ้นแหละ
เออ เออ ขนาดดำนา
เมื่อวานมาซื้อนี่เห็นเขาก็แก้วแก้ว โอ้ย ได้โครงการมาแล้วก็เขาขุดคลองนี่ โอ้ย จักยามเลิกโครงการกันละมาเหรอ
ขุดคลองอันเฮ็ด
เลาะห้วยแหละ
อ๋อ
เลาะห้วยพอได้ใช้น้ำอะนะ มันว่าพอได้น้ำเม็ดเนี่ย ว่ากับแกมันทาไม่ได้ก็จ้างแมคโครเขามาขุด เวลาเขามาขุดขี้ดินเนี่ยจ้างเขาจักหมื่น
แล้วเอาน้ำสิเลอบัดนี้
น้ำมันกู้แล้ว เวลามันไหลลงมา มันก็จะขุดแต่มันอยู่ได้เหิงในป่า เนื้อสระพอแอมก็จะมีเห็นแห้ง
เออ
มองหนองมองเตอร์ มองเตอร์เนี่ยมีแห้งในปีนี้ก็มีแห้ง
เห็นขุดได้นะ มันก็มีแห้งแล้วเนาะ มันต่ำไป มันเลยกระน้ำก็มันอยู่ออกบ่ออยู่แล้ว
เออ ถ้าขุดอะมีแห้ง พอได้ใช้
เมื่อคืนหนูอันนี้อยู่พี่แค่ 2 นาทีเองนะ
เตงมาแต่ไส ขายบ่
ขายหน่อไม้อย่างเดียว
หาทางใดสู่หน่อไม้น่ะ
นี่เปิ้นวัด วัดบัวคาม เอาแล้วแม่มาแกง
มื้อเช้านี่ก็แกง
อ๋อ
นี่ละบ้านอาถิน ข้างบนนั้นคือจะบ่มีไผอยู่ดอกนะ บ่อนสิละม้างออกอยู่ละมั้ง หรือว่าแกจะเอาของขึ้นไปเก็บพุ้น
อยู่แล้วของคนฟ้าอยู่นี่นะ เขาเอาไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ เดี๋ยวจะไปเช่ามาให้ ถ้ามันหมด
บ่ อาทิตย์ข้างบนนี่เจ้าก็สิเก็บปัดกวาดแล้วก็เอาของขึ้นไปไว้หั่นบ่
มีท่านได้ปัดกวาดเลย ไม่ได้เดฟเลย ไม่ได้เวลา
เอาของขึ้นไปเก็บหั่นแหละเนาะ
เออ ของมันไปเก็บอยู่ มีพวกของที่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ มันไปไว้
ของมัน
ไปไว้ แล้วจากข้างล่างก็ปีหน้ายังได้ลงไปเปิดข้างล่าง อยู่เพื่ออยู่มัน
ขายไผขายมันเนาะ
เออ ขายเพื่อขายมันโลด
แม่น
ของมันไปโลด
สบาย เออ แม่น เห็นด้วยอยู่ ติดไวไฟใช่อยู่หั่นกะ แต่ก็ไลฟ์สดอยู่หั่น มีไลฟ์ก็ย่า
ไลฟ์นั่นแหละ
เออ ขายของ
ผู้ยาวได้มา มาว่าง นี่แม่นน้ำฝนไหลไปเบิดแล้วบ่
ยัง
บ่ เออ ค่อย แล้วล่ะ ไม่หาย
เอาละได้ ยาสูบยาชีพ อันนั้นแม่โคกสูเยอะก็ได้ไป ไม่เอาขวดใหญ่ไปไว้กินแล้วนะ
เอาแล้วไผเอาตอนไหน
น้ำปลาบอล
เอาเลยครับ เบียร์สองขวดอะ เออ เออ เลยเนี่ย นอนพักผ่อนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
กลางเว็นแม่นเฮ็ดแต่ตอนเช้าๆ อะ
ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ